มาต่อที่เวที Campus Star นะคะกับการเก็บตัวผู้เข้ารอบสุดท้ายจากทั้ง 4 ภาคเลยค่ะ ซึ่งก็มีเข้าคอร์สการแสดงกันแบบติวเข้มสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นเข้าคอร์สสุดเข้มข้นแล้วนะคะ เมื่อผู้ที่เข้ารอบ Campus Star 2022 ทั้ง 4 ภาค ต้องติวเข้มปรับบุคลิกภาพเสริมความมั่นใจ พร้อมทั้งยังได้เรียนการแสดงเบื้องต้นค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้ในการแสดงรอบการแข่งขันระดับประเทศนะคะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจเรียนกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว สามารถติดตามกิจกรรมและก็ความน่ารักของน้องๆทั้ง 4 ภาคได้ ทางเว็บไซต์ Campus Star เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ก่อนรอบตัดสินในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะพอได้ทำกิจกรรมที่มาในภายใน2วันนี้นะคะก็รู้สึกว่าได้รู้จักคนมากขึ้นแล้วก็เพื่อนๆที่ได้เข้าประกวดด้วยกันเหมือน friendly หมดทุกคนนะคะแล้วเราก็ได้แบบรู้จักเขามากขึ้นด้วยค่ะ
แต่เวลาที่เราซ้อมหรือว่าคุณครูสอนพวกเราก็เต็มที่ครับใช่เต็มที่ตั้งใจกันมากๆเลยครับทุกคนเลยขอกำลังใจให้พวกผมมูแคมปัสสตาร์ภาคเหนือด้วยนะครับขอบคุณครับ